วันนี้เราหยิบเมาส์เกมมิ่งตัวล่าสุดจากแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีอย่าง Glorious นะครับ ออก Product Gaming Gear มาหลายชิ้นมากๆ เราก็รีวิวกันให้ดูหลายรุ่นแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Custom Keyboard เมาส์อย่าง Model O ที่เคลมว่าเป็นเมาส์เกมมิ่งที่น้ำหนักเบาที่สุดในโลก และเมาส์อีกรุ่นที่เขาออกมาแล้วก็คือ Model D จะเป็นเมาส์ทรง Ergonomic น้ำหนักเบาอีกรุ่นหนึ่งนะครับล่าสุดครับคราวนี้ก็ถึงคราวของเมาส์เกมมิ่งรุ่นใหม่อย่าง Glorious Model i ซึ่งน้ำหนักเบาใกล้เคียงกับเมาส์ไร้สายตัวท็อปหลายๆรุ่นเลยครับ นอกจากจะเบานะครับก็ออกแบบมาให้จับได้สบายถูกต้องตามหลัก Ergonomic ใช้งานได้นานนะครับ และจุดที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้ก็คือปุ่มด้านข้างที่เพิ่มเข้ามา และสามารถถอดเปลี่ยนให้เข้ากับการใช้งานของเราได้กับราคา 2,390 บาท ราคาอาจจะสูงสักนิดนึงแต่ก็สมเหตุสมผลเลยครับ ตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจไปดูในคลิปนี้เลยครับ มาดูที่ภาพรวมนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยออกมา 2 สีนะครับ สีขาวกับสีดำ ซึ่งตัวที่เรารีวิวจะเป็นตัวสีดำนะครับ และน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 70 กรัมนะครับ เบากว่า Glorious Model D เพียงเล็กน้อย หรือว่าถ้าจับดูจะเป็นเมาส์ที่เบามากๆครับ ซึ่งงานดีไซน์ก็ตามสเต็ปเมาส์ที่น้ำหนักเบาเลยครับ ตัวฝาด้านล่างเนี่ยและชิ้นด้านข้างจะเป็นแบบรังผึ้งเจาะรูให้น้ำหนักลดลง มีไฟ RGB บริเวณด้านข้างสกรูเมาส์และเหนือปุ่มด้านซ้ายทั้ง 4 ปุ่มครับฝั่งด้านซ้ายของเมาส์นะครับจะมีที่รองนิ้วโป้ง ดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกับเจ้า Razer Basilisk ที่มีที่รองนิ้วฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับ พอรูปทรงเมาส์เป็นอย่างนี้แน่นอนว่าออกแบบมาสำหรับคนใช้เมาส์มือขวาเท่านั้นนะครับ ใครที่ถนัดมือซ้ายไม่แนะนำเลยครับ ซึ่งจากที่ลองจับดูนะครับก็น่าจะเหมาะกับคนที่มือขนาดปานกลางไปค่อนข้างใหญ่ ใช้งานได้สบายๆเลยครับแต่เท่าที่เราลองใช้งานนานๆนะครับ เราคิดว่าใครที่ถนัดจับแบบ palm grip นะครับ อาจจะรู้สึกว่าเมาส์แบนไปสักนิด มีความแอบแบนกว่ารุ่นอื่นๆ อย่างพวก Loka Garuda Pro หรือว่าพวก Logitech G Pro X Superlight เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าจับแบบ Claw หรือว่า Fingertip เนี่ย ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ มาดูเรื่องของปุ่มกันบ้างครับ ให้มาค่อนข้างเยอะเลยมีทั้งหมด 9 ปุ่ม ซึ่งจากที่เราลองกดใช้งานก็ไม่ต้องใช้แรงกดเยอะมากเท่าไหร่นะครับ โดยด้านบนจะมีปุ่มพื้นฐานทั่วไป คลิกซ้ายขวา scroll เมาส์แล้วก็ปรับ DPI ขึ้นลงนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะมีมาให้ถึง 4 ปุ่มเลย ก็จะเป็น DPI Lock ปุ่ม Home ปุ่ม Forward และปุ่ม Back นะครับซึ่งความพิเศษอยู่ที่ปุ่ม DPI Lock และปุ่ม Back จะเป็นปุ่มแบบแม่เหล็กนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ ซึ่งภายในกล่องจะมีปุ่มให้เปลี่ยนอีก 4 แบบให้เราสามารถคลิกได้แบบถนัดที่สุด หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบแบนแล้วก็ปิดการใช้งานตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันครับ มาดูด้านของสเปคกันบ้างครับ เริ่มที่เซ็นเซอร์เลย ใช้เซ็นเซอร์ของทางแบรนด์ที่ชื่อว่า Glorious BAMF Sensor รองรับการปรับแต่ง DPI ตั้งแต่ 100 ถึง 19,000 DPI และสวิตช์ก็จาก Glorious เช่นกัน รองรับการกดมากกว่า 80 ล้านครั้งเลยครับ ตัวเมาส์ feet นะครับก็จะเป็นแบบ G-Skate ใช้วัสดุ PTFE เลื่อนเมาส์แบบไม่มีสะดุดและลื่นแบบสุดๆครับ สามารถใช้ได้ทนทานยาวนานด้วยนะครับส่วนการเชื่อมต่ออาจจะน่าเสียดายไปนิดเพราะว่ารองรับการเชื่อมต่อผ่านสาย USB เท่านั้นนะครับ แต่การใช้งานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะสายน้ำหนักเบา ไม่รู้สึกว่าถ่วงเมาส์หรือรบกวนใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งคาดว่าในอนาคต Glorious น่าจะต้องทำรุ่นไร้สายออกมาแน่นอนครับ ส่วนการปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Glorious Core เดี๋ยวพวกเราไปลองปรับเล่นให้ดูครับ จุดแรกที่มุมซ้ายบนจะเป็นช่องโปรไฟล์ สามารถตั้งค่าได้ 3 โปรไฟล์เลยนะครับ โดยส่วนถัดไปครับก็จะเป็น Lighting สามารถตั้งค่าไฟ RGB บนเมาส์ได้ แต่ตัวนี้จะไม่ได้มีแยกเป็นโซนแบบละเอียดนะครับ จะเป็นแค่การปรับเอฟเฟกต์แบบเดียวกันทั้งเมาส์เลยครับ โดยจะมีให้เลือก 8 แบบ สามารถปรับความเร็วและความสว่างของเอฟเฟกต์ได้ตรง rate และ brightness ครับ ส่วนหน้า Key Binding จะเป็นการปรับแต่งปุ่มต่างๆ ตามการใช้งานของเรา ซึ่งก็สามารถปรับได้ละเอียดมากๆครับ จะใช้งานแทนปุ่มบนคีย์บอร์ดหรือใช้เป็นฟังก์ชันต่างๆ ก็ได้ รวมถึงการตั้งมาโคร ก็สามารถทำได้ในหน้านี้เลยนะครับ และหน้าสุดท้ายกับ Performance ครับ หลักๆก็จะเป็นการปรับ DPI ทั้ง 4 ค่าสำหรับเวลาเราคลิกผ่านบนตัวเมาส์นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็น Lift Off Distance Debounce Time Polling Rate ครับ ก็ค่อนข้างปรับได้ครบถ้วนทีเดียวเลยครับ สรุปกันดีกว่าครับกับเจ้า Glorious Model i ถ้าใครมองหาเมาส์เกมมิ่งที่จับแล้วสบายมือ น้ำหนักเบาตัวนี้น่าสนใจเลยครับกับราคา 2,390 บาท บางคนอาจจะมองว่าราคาแรงไปนิด แต่เรามองว่าก็สมเหตุสมผลครับ ด้วยความที่ฟีเจอร์ครบจบในตัวเดียวแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายเวลากดปุ่มด้านข้างด้วยปุ่มแม่เหล็กที่สามารถถอดเปลี่ยนได้อีกนะครับหากใครสนใจเมาส์ตัวนี้ครับ ก็คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ